มาดูอีกสักรอบนะครับ มาดูอีกสักรอบนะครับ ครับผม ครับ ได้เก่งมากครับ เทียบได้เก่งมากครับ ก่อนลงสนามจริงนะฮะวันที่ลงสนามจริงก็ 100% เลยครับถ้าเทียบแบบนี้นะฮะ รับใบขับขี่ได้เลยนะครับวันอังคารนะครับพี่ตระกูลนะฮะ ฝึกท่าสอบได้เป๊ะมากครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับติดต่อที่ดอนเมืองสอนขับรถยนต์ได้นะครับช่องทางติดต่อก็ติดต่อทาง LINE ทาง Facebook นะหรือทางเว็บไซต์นะครับ ทาง Google นะฮะดอนเมืองพิมพ์ไปที่ชื่อดอนเมืองสอนขับรถยนต์นะครับ เรา เปิดมานานนะครับสอนรถยนต์ของเราก็ การเคลื่อนไหวอยู่ในเพจ ทุกๆวันนะครับเปิดมาประมาณ20 ถึง 30 ปีนะฮะ ตั้งแต่รุ่นน้าๆนะครับ เปิดมานานมากนะครับอยู่คู่ดอนเมืองก็ว่าได้นะครับ เป๊ะมากนะครับเป๊ะมาก โอเค นี่เลยครับ สวยงามนะครับ ก็มารีวิวให้ดูตอนเช้าๆนะครับ เราเริ่มสอนตั้งแต่รอบ8 โมง 9 โมงเช้าเลยนะครับ เป็นคิวแรกนะครับ เรียนวันละ3ชั่วโมงนะฮะถ้าเรียน10ชั่วโมงก็ใช้เวลาเรียนแค่3วันถ้า15ชั่วโมงก็ใช้เวลาเรียนประมาณ5วันนะครับเพราะว่า เราต้องฝึก ให้มีพื้นฐาน อย่างน้อยๆก็ 80% 85% ก่อนนะครับก่อนเราจะสอบใบขับขี่ได้นะครับการสอบใบขับขี่ไม่ต้องรีบนะครับผมแนะนำเลยนะครับผมแนะนำไม่ต้องไปรีบทำใบขับขี่นะครับถ้าเรายังขับไม่ถึง 80% 85% นะครับ เราต้องฝึกก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาไปสอบใบขับขี่เนี่ยเราต้องอยู่บนรถคนเดียวนะครับ ถ้าพื้นฐานเราน้อย แล้วเรารีบใบขับขี่เนี่ย เราอาจจะเกิดอุบัติเหตุในสนามได้นะครับเวลาสอบใบขับขี่เนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยทางกรมขนส่งเนี่ยเขาให้เราปล่อยรถนั่งคนเดียวนะครับ นี่คือฝากถึงผู้ที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ แต่คนที่มีพื้นฐานแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคนที่ไม่มีพื้นฐานก็ต้องเรียนก่อนนะครับแนะนำแบบนี้นะครับ ให้เรา เรียนรู้ระบบรถเทคนิคการขับรถแล้วก็ฝึกท่าสอบให้เก่งก่อนนะครับแล้วค่อย ไปสอบใบขับขี่กัน ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของทางโรงเรียนนะครับ ทางโรงเรียนจะแนะนำทุกๆขั้นตอน ไม่ว่าจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานของการฝึก จนถึงชั่วโมงออกถนนใหญ่ แล้วก็ถึงวันที่เราไปสอบใบขับขี่นะครับ ดูแลทุกขั้นตอนนะครับ นักเรียนทุกท่านก็นำแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวนะครับ ก็สามารถมาเรียนแล้วก็ได้รับใบขับขี่ได้เลย โอเคครับผม